ทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะมาซอยผมกันนะคะ ซอยทุยๆ ลากไม่ต้องยาวมากเนอะ ผมยาวไวอะสระทุกวันใช่ไหม
ก็ไม่ทุกวัน แล้วแต่โอกาส
ลองดึงไปโอ้โหอย่าขอร้องว่าอย่าใช้หวีแบบนั้นหวีผมนี่มันจะทุบนี่
ทำไมอ่ะ
มันขาดไง นี่ต้องหวีนี่โอ้ยฉันละกลัวลูกค้าจริงเลย
ก็มันเหมือนไม่ได้หวี
ไม่ใช่เหมือนไม่ได้หวีไม่ใช่แล้วผมเรามันซี่ถี่แล้วทำผมเราไม่แข็งแรงทำให้ผมเสียเข้าใจไหมเนี่ย โอ้โหยายหน่อยอย่างนี้นี่เองผมมันถึงได้ ไม่ยาเชียถ้าห่างก็ต้องไอ้นี่ก่อนเล็กก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นต้องใหญ่กันนั่นหน่อยโอ้โหสงสารผม เรายิ่งแย่อยู่แล้ว แล้วพอเราไปหวีอย่างนั้นนะ คลาดแหละ เดี๋ยวค่อยดูก่อนโหมาอย่างแรงด้วยวันนี้ เดี๋ยวก็ดูจัดว่าจะเอายังไงดี เช็คสภาพผมก่อน แต่ก็ซอยทิ้งไปเยอะนะ
อืม
แต่ปลายนี่มันก็งุ้มอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปทางขนาดนั้นแล้วก็ยืดแบบใส่ไอ้นี่เลยใส่โลเลย
อืม
แค่นั้นละพอไม่ต้องเอาแรงถ้าไปเข้าเครื่องอย่างนั้นนะ น่าจะมีสิทธิ์ กลับบ้านไม่ได้เลย <laughs> ช็อต เพราะผมเราไม่แข็งแรงเลยทำมากมาย
จะทำทรงดอกกระทุ่มแน่ละ
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นคนก็เข้าห้อง ICU แล้วนี่เป็นผมไงสงสารจังเลย เหมือนเจนาเนี่ยดูหัวดิหน่อย กัดเสร็จแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ลงสีแล้วไปทำงานบ้าน <laughs> ลบสองรอบยังไม่ลบเลยแต่ก็ดีอะกบผมงอกดี แม่ไปบาดไม่ได้เลยใช้ของไอ้นั่นน่ะไอ้กล่องเกาหลีอะโอ้โหแรงมากคุณนายขากล่องขาวอะ
อืม เออ
โอ้โหยิ่งกับฝรั่งอีกนี่ลบไปสองรอบแล้วนะ คือให้มันซอฟลงไงโอ้โหแรงมาก
เนี่ยตอนแรกไอ้เนี่ยกูอยากจะลงโคนแม่งยืดกูก็จะยืดจะลงโคนก็เลยว่าจะยืดก่อนนั่นนะสิหัวก็จะไม่ไปด้วยหัวก็จะไม่ไหว
อาจารย์ยังไงวะ ฉัน คือว่าไอ้ผมพวกเราอะแล้วมันก็เกิดการยาวไวด้วยนะใช่ไหมล่ะ อันนี้เราก็ซอยอย่างนี้นะ
อืม
มันยาวไวด้วยเพราะเราสระทุกวันก็กลายเป็นว่าโคนก็จะดำขึ้นมาแล้วผมเราก็มันแย่ เราก็อยากจะทำหลายอย่าง อันนี้ผมก็สวยอยู่แล้ว แต่ชอบตรงอะไรป่ะ ตรงไอ้นี่เขานะโคนผมอะผมเขาเยอะดี บางคนไม่มีผม <laughs> ได้ยินเหมือนจะมีงานบวชไง
เมื่อ2-3 วันเครื่องไฟเปิดตรงนี้ใคร
คอลอม น่าจะเป็นคอลอม ได้ยินเสียง ปีนี้ต้นลำไยมีน้อย อันนี้เราก็ยกเลยแล้วก็ซอย คุยด้วยทำด้วยค่ะ ลูกค้าชวนลูกค้าคุยเยอะ ดูค่ะ หัวเขาก็ค่อยๆฝันอยู่ตรงนี้จะหัก ฝันเบี้ยว
เอาทรายออกอ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวจับ จับได้ ค่อยๆ สายก็หูก็ไอ้สายกับไอ้ผมสีเดียวกันเลย เราจับ
ตัดทรายไม่เป็นไรจะตัดหูนะ
ตัดหูขาด <laughs> นี่
วันที่แล้วต้องไล่วันเพื่อจะให้
ไม่ได้เลยเพอ ไม่ใช่มันฉลับไงไม่รู้ฉลับยังไงสงสัยฟาดเคราะห์
อืม
ซอยกันมันไม่รู้กี่รอบกี่รอบ โอเค นี่ได้ มีอายุแล้วแผลหายาก นี่ถึงหลังมันจะทุยสวยนะ โอเค ผมก็ให้นะสวยซอย ป้ายใส่กลางกับป้ายข้างของแม่มึง
เสิร์ฟไปเลย มันจะไปข้างในก็ช่างมัน
เขาทรงเซอร์อะสิ ไปทางไหนใช่ไหม เอานี่ไว้ก่อน โอเค ฝันอยู่ตรงนี้ด้วย ฝันเดตรงนั้นนะถ้าหวีผมไม่ดีก็เดหมด นี่เราก็มาเปิดข้างตรงนี้ค่ะ กินข้าวต้มท้องแล้วร้องจ๊อก เบื่อกับข้าว เปลี่ยนเป็นข้าวต้มบ้าง สดร้อนๆ ไปเต้นในนี่มาตีหน้านาคโดนฝนโอ้โหแม่เจ้า บ้านตะวัน หลานตะวัน ตกไม่มีแหละแม่คุณ
เปิดแล้วนะคนนั้นเปิดแล้วนะ
เปิดช่วงนั้นนี่พอดีอันนี้เราก็เปิดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน งานบุญหน่อย เรียบร้อย อันนี้เราก็จับเลยที่เราถนัดนะ เราไม่ต้องไปมือไปนั่นนะ แดดไม่ไอเอื้องเดี๋ยวไปคอยดูหน่อยลูก เดี๋ยวระหว่างพี่แคมก็ไม่ได้เรื่องหรอก น้ำไอ้นี่น้ำเปล่าหนึ่งละเดี๋ยวก็น้ำสองชุดไม่มีใส่ละ หมดสต็อก ตกหลายวันตาถึงจะอบก็เหอะกลัวมันเหม็นเนาะ มันไม่หอมมันแดดโอเค
โอ้เมื่อเช้าเราไปตากเต็มหมดเลย
นี่ก็เสร็จแล้วนะโอ้เราก็เต็มหมดเลยเนี่ยตัวเอง อยู่แค่3 คนเองไม่เหรอ
อืม
เราก็3แต่เสื้อผ้ามันนานหลายวันไม่ไหว
เก็บไม่ได้ไงใส่ตู้ไม่ได้คือซักแล้วใส่ตู้ไม่ได้ไง
ของเราไอ้นี่ ของเราจะไม่ใช้แขวนเราจะใช้พับเอาเสื้อผ้าเราอะเพราะว่าโอ้โหแขวนไม่ไหวมันยาวชุดมันยาว
อืม
ใช้พับอย่างเดียวไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย ใส่ได้เยอะ นี่เราก็เก็บข้างเสร็จแล้วค่ะนี่เราก็จะมาไดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ปนาแต่อันนี้ปั่นน้ำอะไรคะ
น้ำหนึ่งเนี่ยน้ำเปล่าอ่ะน้ำแรกเดี๋ยวก็น้ำสองก็คือ น้ำไม่นี่ น้ำยาปรับแล้ว เสื้อผ้าไม่สกปรกหรอก ใส่ไปต้นนะโอเครู้เรื่อง
โอ้โหน้องอามาปั้นสองรอบ
ก็คือเขาทำงานไง
อืม
ทำงานผู้ชายอ่ะผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง นี่เราก็จะบันไดใช่ไหม ไหนวะเนี่ยจับเอาไหนวะ เราก็ไดปัดเลย ผมเขาซอยไม่ยาก เพราะว่าเขายาวนี้ก็เขามาซอยแล้วเนี่ย บางคนที่ปล่อยยาวมากพอจะจับทรงได้โอ้โห จะเข้าทรง อันนี้เขาไม่ปล่อยงานตลอด เราก็จะลด ทุกวันแล้วต่อไปนี้เพราะว่าอะไรบ้างออกกำลังกายอ้วนทุเรียน ทุเรียนเนี่ยอันตรายที่สุด กินแล้วล้วนอ้วนแหลก ขึ้น 7-8 โล
อืมมาวันนี้มองใหญ่กว่าเก่า
โอ้แต่นี่มันเล็กลงแล้วชุดไงถ้าเธอเห็นว่าฉันใส่ชุดไป เที่ยวไหนเธอจะบอกว่าโอ้โหไม่ใช่คนละคน เพราะว่ามันอยู่ที่ชุดฉันชอบเร่งกู อันนี้เราก็จะเสยเลยนี่เห็นป่ะพอดีเป๊ะเลยไหม เดี๋ยวแก่ก็ตรงนี้ก็ไม่เหมาะกับอยู่นะ ยายนาต้องเขายาวกว่าล่า บางคนนะเนี่ยซอยสวยชอบหัวแล้วดีด้วย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะโอเคไหมข้างหน้าตัวเอง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทรงเสยหันหน้าดูนะแป๊บเดียวหน่อยใจเย็น ก็เสร็จแล้วนะ ข้างหน้าก็ประมาณคิ้วนี้ไม่ต้องอะไรมากมายเสร็จ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย